ทำแล้วรวยไม่แพ้กันค่ะ ด้วยรถจักรยานยนต์เพียงคันเดียว แต่สามารถทำรายได้สูงสุดวันละ 4,000 บาท ดีดี้กำลังพูดถึงรถพุ่มพวง รถพุ่มพวงคันนี้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะออกสตาร์ทตั้งแต่จังหวัดจันทบุรี มุ่งหน้าไปที่เกาะช้างจังหวัดตราดทุกวันต่อเนื่อง 10 ปีแล้วล่ะค่ะ มาแล้วค่ะ เหมือนยกตลาดสดมาไว้ท้ายรถจักรยานยนต์เลยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้ค่ะ แขวนทั้งสินค้าอาหารผักผลไม้ใส่ถุงร้อยเรียงอย่างเป็นระเบียบเต็มคันรถ ใครๆก็ต่างขนานนามเรียกรถคันนี้ว่าเซเว่นเคลื่อนที่ หรือที่รู้จักกันในชื่อรถพุ่มพวงค่ะ ส่วนพ่อค้าคนขายมีหนึ่งคนถ้วนก็คือคุณอนุชาบัวใหญ่รักษาวัย 30 ปีเล่าให้ฟังนะคะว่าสืบทอดอาชีพมาจากคุณพ่อมานานกว่า 10 ปีแล้ว แต่ละวันก็จะตื่นนอนตี 2หรือตี 3อ่ะคุณผู้ชม เพื่อไปซื้อของที่ตลาดเมืองจันทบุรี ก่อนนำมามัดให้เป็นพวง แล้วก็แขวนท้ายรถจักรยานยนต์คู่ใจแบบนี้ จากนั้นประมาณตี 4ตี 5นะเขาก็จะขี่รถจักรยานยนต์คู่ใจจากจังหวัดจันทบุรี มุ่งหน้าไปสู่จังหวัดตราด โดยเขาเนี่ยมารอลงเรือเฟอร์รี่เที่ยวแรกเพื่อข้ามไปยังเกาะช้างจังหวัดตราด แล้วก็นำของเนี่ยไปตระเวนขายคุณผู้ชม ต้องยกย่องในความขยันแล้วก็สู้ชีวิตนะคะ เพราะว่าระยะทางจากจันทบุรีไปตราดเนี่ยก็ประมาณเกือบ100 โลแล้วคุณผู้ชมไปกลับนั่นหมายความว่าเขาต้องเดินทาง 200 โลเลยนะคะ นี่แหละค่ะเขาถึงบอกว่าถ้าใครขยันเนี่ยไม่มีวันจนแน่นอนนะคะสู้ชีวิตมากๆค่ะชื่นชมสำหรับสินค้าที่นำมาขายนะคะมีหลายอย่างนะคะ เช่น อาหารขนมผักน้ำพริกแกงราคาเริ่มต้นถุงละ 10-30 บาท คุณอนุชาบอกด้วยนะคะว่าปัจจุบันมีรถพุ่มพวงเหลือเพียงแค่ 2 คันค่ะทำให้รายได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมเท่าตัวเลยค่ะ บางวันขายได้สูงสุด 3,000 ถึง 4,000 บาท นับว่าเป็นอาชีพที่รายได้ปังมากเลยนะ แต่เขาก็บอกว่าก็เหนื่อยเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรสู้ค่ะ แล้วก็ทำต่อเนื่องมา 10 ปีแล้ว เพราะว่าเขาต้องตื่นตั้งแต่เช้านะ ขายจนถึงบ่ายๆก็กลับคุณผู้ชมค่ะ สุดท้ายค่ะ คุณอนุชายังฝากถึงพี่น้องชาวตราด ชาวเกาะช้างด้วย รวมไปถึงนักท่องเที่ยวนะคะ หากลงเรือเฟอร์รี่เที่ยวแรกที่ข้ามไปเกาะช้างเนี่ย ถ้าเจอคุณพี่เขาเนี่ยก็โบกมืออุดหนุนได้เลยนะคะ ไปทักทายคุณอนุชาบัวใหญ่รักษาวัย 30 ปี พ่อค้าสู้ชีวิตท่านนี้ได้เลยค่ะ เจ๋งขยันจริงๆค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ